สวัสดีค่ะ 안녕하세요 NamPhanasa ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงคำว่าเอาไปและเอามาใช้ในประโยคได้ยังไงบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะคำว่าเอาไปค่ะ 가져가요 가져가요 หรือหากต้องการพูดว่าเอาอันนี้ไปด้วยค่ะ 이것도 가져가요. 이것 แปลว่าอันนี้นะคะ 도 แปลว่าด้วย 가져가요 แปลว่าเอาไปนะคะ 이것도 가져가요 เอาอันนี้ไปด้วยค่ะ ถ้าหากต้องการบอกผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสกว่าว่ากรุณาหรือว่าช่วยเอาอันนี้ไปด้วยนะคะ พูดแบบนี้ค่ะ 이것도 가져가세요. 이것도 가져가세요. คำว่า 세요 แปลว่ากรุณาหรือว่าช่วยนะคะ เป็นรูปยกย่องคู่สนทนาค่ะ หรือหากต้องการถามนะคะเพื่อขออนุญาตว่าสามารถเอาอันนี้ไปได้ไหมคะ หรือว่าเอาอันนี้ไปได้ไหมคะ พูดแบบนี้ค่ะ 이걸 가져가도 돼요? 이걸 แปลว่าอันนี้นะคะ 가져가 เมื่อกี้เอาไปใช่ไหมคะ 도 돼요? ได้หรือเปล่าคะ 이걸 가져가도 돼요? ส่วนคำว่าเอามาพูดแบบนี้ค่ะ 가져와요. เอามาค่ะ 가져와요. ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีเจ้าหน้าที่ถามเรานะคะว่าเอาหนังสือเดินทางมาด้วยหรือเปล่าคะ เขาจะถามแบบนี้ค่ะ 여권을 가져오셨어요? คำว่า 여권을 แปลว่าหนังสือเดินทางนะคะ 가져오셨어요 เป็นรูปอดีต แปลว่าเอามาด้วยหรือเปล่าคะ ถ้าต้องการตอบว่าเอามาค่ะ พูดแบบนี้นะคะ 가져왔어요. 가져왔어요 เป็นรูปอดีตนะคะ แปลว่าเอามาแล้วค่ะ หรือถ้าหากว่าไม่ได้เอามาพูดแบบนี้นะคะ 안 가져왔어요. 안 가져왔어요. สุดท้ายนะคะ หากต้องการพูดว่าไปเอามาเดี๋ยวนี้ พูดแบบนี้นะคะ 당장 가져와. 당장 แปลว่าณบัดนาวหรือว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ 가져와 ไปเอามาค่ะ